ขาวกับดำไม่เข้ากันเลย
เพราะ
อันนี้เขียวค่ะเขียว
ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้แห่งานมาประมาณหลายเดือนครับผม ก็วันนี้มาแห่งานนะครับ อยู่บ้าน อยู่แถวๆบ้านเราเนี่ยแหละครับ บ้านไผ่ขลานะครับนี่ก็วันนี้ได้รับหน้าที่เป็นพลขับนะครับ พาพี่พลายงามมากับพ่อใหญ่ศรีทับไทยนะครับก็ตอนนี้เราก็กำลังรอลงจากรถนะครับ ก่อนเราจะลงจากรถนี่เราต้องเส้น เส้นก่อนใช่ไหมลุง
ครับ
เส้นก่อนใช่ไหม
ครับผมรอเส้น
เส้นก่อนเขาลงจากรถนะครับ ก็เขาเรียกว่าต้องถือ
ครับผม
ต้องถือหน่อย ต้องเส้นก่อน
หนักไหมครับ
เส้นไหว้ประกรรมก่อน
ก็มากี่เชือกครับวันนี้
ของเรามาสองครับ
เป็นครั้งแรกนะครับนี่เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกที่เขาได้รับค่าตัวงานแรกครับผม
งานแรก
ครับ
ในรอบมาอยู่กับเรากี่เดือนแล้ว
น่าจะสองเดือน
สองเดือนแล้วสองเดือน เป็นงานแรกนะครับ ที่พี่พลายงามแห่กับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ศรีทับไทยนะครับ
พ่อใหญ่เขามาทุกปีครับ
เพราะว่าบ้านบ้านนี้พ่อใหญ่มาประจำนะครับ
ทุกปีเลย
มาทุกปี
ครับผมปีหนึ่งในมาสองสามครั้งก็มีครับ
อ๋อครับผม ก็ตอนนี้เรารอเส้นก่อนนะครับ
นู่นมาแล้ว
รอเครื่องเส้นนะครับ นี่นี่พ่อใหญ่นะครับ ก็ตอนนี้กำลังเส้นนะครับนี่
ภาษาดื้อหนึ่งคนเหล่าหนึ่งตู้ตู้ในประกำสุดกลางประกำสุดสลอประกำสุดสมอลื่นในวันอย่างวันตื่นจ้าเหล่าจ้าตื่นดื้อในมาเสือมาหมากมามามาสมมามิวมาเธอมาเจียงกำนวยเจียงหนักจากเจอในความสบายบ่กันยันบอกจับบ่ยันไป
ตายายบ้านไผ่คลา
ในลงไทยใครเจ็บผมนากับเอ็มจีให้มันโชคมันชัยมัน
สาธุสาธุคอนเสิร์ต
การ สวัสดีครับ
ไปไปไงมาไง
เรื่อยๆครับ
เป็นไงครับสบายดี
สบายดีครับผม
อยู่ไหนทุกวันครับอยู่ไหนครับ
ก็เลี้ยงวัวธรรมดา
เลี้ยงวัว
ขายของ
เลี้ยงวัวธรรมดา ขายของอยู่แถวไหนคลองถมบ่
คลองถมครับผม
โอ้มากับพลายแก้ว
กับพลายแก้ว
สวัสดีควานเจมส์
ครับ
สวัสดีครับ ทำไมงาสวยแท้ กี่ปีแล้วนี่ ฮะ
แปด เพื่อน ถ้าเอาไม้ออกให้เพาะในเพาะถอย
ห้าสิบเท่าไหร่ก็ห้าสิบแปด โอ้งาสวยมากเลยนะครับนี่ ก็สวยมากเลย ตกมันยังครับเคยตกมันยัง
เคยตกแล้วสามเดือนปีที่แล้ว
ก็เป็นช้างที่มี งาสวยมากเลยนะครับนี่ ก็ตอนนี้กำลังจะแต่งตัวใช่ไหม กำลังจะแต่งตัวนะครับก็ เดี๋ยวให้ พี่แกแต่งตัวรอๆโชว์ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับพี่พี่พลายแก้ว พลายแก้วสุดหล่อนะครับนี่พลายแก้วสุดหล่อ สวัสดีครับ ครับมายังไง เจ้าภาพเจ้าภาพ
ครับมาที่นี่ช่วยงาน
อ๋อครับผมครับผมครับผม
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ โอเค
ครับผมครับผมโอเคครับ ก็ตอนนี้ พี่พลายงาม กำลังจะลงรถนะครับ นี่ครับสุดหล่อ ก็เป็นงานแรกนะครับ งานแรกเลย หลังจาก เป็นหนุ่มใต้มาอยู่หนุ่มอีสานนี่ เพิ่งจะ มาแห่งานแห่นาคนะครับ ก็เป็นงานแรกของพี่พลายงามนะครับวันนี้ ก็ไม่รู้ว่า จะมี ความนิ่งขนาดไหนนะครับ ก็ดูๆแล้วน่าจะนิ่งอยู่นะครับเพราะว่าเขาก็เคยผ่านงาน แบบนี้มาเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะนิ่งอยู่นะครับ ดูๆแล้วน่าจะนิ่งนะครับ เอือมาครับสุดโล โอเค สุดหล่อจะลงรถ แต่งตัวหล่อๆฟูจิ อึ๊บนี่นิ่มๆนิ่มๆครับนิ่มๆ นี่นิ่มๆ โอเคครับผม ก็พี่พลายงามจะแต่งตัวนะครับ
เอาวันนี้มาเร็ววันนี้ก่อน วันนี้ วันนี้ที่ไหนเนาะ
ก็ตอนนี้ พี่พลายงามแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับนี่ใกล้จะเสร็จแล้ว ก็เป็นเป็นงานแรก คางไก่สวยไหมลุงคางไก่
โอ้คางไก่สวยมากครับผม
คางไก่สวย
ได้งานสงสัยจะได้รับงาน
อ๋อสงสัยจะมีอีก
ครับผม
คางไก่สวยมากเลยนะครับนี่ลุงบอก
แต่พ่อใหญ่ก็ได้มานะครับที่สิบแปดบ้านนี้ครับผม
อ๋อวันที่สิบแปดมาอีก
ครับ <laughs>
อืม ก็ รอแล้วครับรอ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 
ไม่แน่พลายงามแห่วันนี้อาจจะมีเจ้าภาพติดต่อมาอีกก็ได้
ครับผมเป็นงานแรกนะครับ เป็นงานแรกเลย ของพี่พลายงามนะครับนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวตอนแห่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขาวกับดำไม่เข้ากันเลย
อันนี้เขียวค่ะเขียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เย่เย่ไอ้เย่เย่ ขาวกับดำไม่เข้ากันเลย
อันนี้เขียวค่ะเขียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เย่เย่ไอ้เย่เย่ ขาวกับดำไม่เข้ากันเลย
อันนี้เขียวค่ะเขียว
ก็กำลังอ้อมโบสถ์สามรอบนะครับ ไปเสร็จแล้วชุดหนึ่งนะครับเหลืออีกชุดหนึ่งครับชุด นี่ครับที่พลายงาม ควานฟูจิ ครับผมก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างลุง
โอ้ ก็ตื่นเต้นอยู่ครับผมแต่ก็รุ่ล่วงครับ
ผ่าน ผ่านฉลุย
ถือว่างานง่ายๆนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ
ก็ยังไม่เจอชาโด
ครับก็ถือว่า
ก็ถือว่า
ค่อย ก้าวไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดผม
ครับผมก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับ ก็ถือว่านิ่งอยู่นะครับที่พลายงามดูแล้วนิ่งครับ
ตัวนี้มาใหม่บ่ทันหูซื้อหรอกเอาบ่ทันหู พลายงามพลายงาม
โอเคครับผมก็ ถือว่า ผ่านไปด้วยดีนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดี ฟูจิ สวัสดีครับพลายงามสวัสดีครับสวัสดีครับ